เป็นแหล่งผลิตมังคุดที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ลงกับเขาแล้วเนี่ยว่าถ้าต้องมีข้อปฏิบัติว่าต้องไซส์อย่างไรมี สิ่งที่เรามาในวันนี้ก็เพราะว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วเปิดประตูให้เราแล้วนะกระทรวงพาณิชย์เราก็ทำหน้าที่เร่งการขายเข้าไปเลย
ขั้วยาว คู่เคี้ยว ยาว คู่เคี้ยว ผิวผิวมัน ชมพูนะ ผิวมันเป็นเป็นชมพู
มากนะครับกับ มังคุด เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้อง
พาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
แล้วค่ะ สวยๆหล่อๆทุกคนเลยค่ะ ค่ะ
มี มีท่านนี้ด้วยนะคะค่ะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้านการ
ผลไม้ที่เราจะเน้นในเรื่องของการส่งออกรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของมังคุดนะคะที่จะผลักดันให้ไปสู่ตลาดเมืองรองประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆซึ่งเกษตรกรจะได้รับโอกาสนะคะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนสิงหาคมในเรื่องของมาตรการ ไม่สามารถมีการลดมาตรการในเรื่องของการไม่ต้องอบไอน้ำนะคะให้ผลไม้ของเมืองไทยเนี่ยค่ะไปประเทศญี่ปุ่นได้นะคะก็มีการตกลงกันนะคะระหว่างผู้ซื้อนะคะก็คือซึ่งเป็นผู้ประกอบการส่งออกนำเข้าไปประเทศญี่ปุ่นกับกลุ่มเกษตรกรของเรานะคะซึ่งมีการกำหนดไว้นะคะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ตันซึ่งจะสร้างมูลค่าในการซื้อขายได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ผมมองว่าเป็นเป็นผลดีอย่างมากนะครับเป็นอย่างเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีต้นมีต้นทุนในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนื่องจากถ้าเกิดเรามุ่งตลาดจีนอย่างเดียวเนี่ยครับราคาเฉลี่ยมังคุดเราเนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณสามสิบบาทยี่สิบบาทแต่ละปีบางช่วงแต่ถ้าเกิดเราได้เปิดตลาดใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เกิดเรียกว่ามันขยายวอลลุ่ม ซึ่งเรามีมังคุดเนี่ยปีละหลายแสนตันอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราเพิ่มตลาดขึ้นไปอย่างเงี้ยมันสามารถเพิ่มรายได้กับเกษตรกร โดยปกติของเราเนี่ยกลุ่มมังคุดชวดปูนผลหรือว่ากลุ่มมังคุดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยครับเรามีการรวมกลุ่มเกษตรกรซึ่งมีการทำมังคุดคุณภาพกันอยู่แล้ววันนี้แสดงว่าแค่ว่าลูกค้าต้องการ product หรือว่าต้องการสินค้าแบบมาตรฐานแบบไหนเนี่ยผมเชื่อว่าทางเกษตรกรทุกกลุ่มเนี่ยสามารถตอบสนองให้กับตลาดได้ทุกประเทศครับผม
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริงถูกจริงราคาขายส่งถูกทุกวัน แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริงถูกจริงราคาขายส่ง